เคยมีกรณีตัวอย่างอย่างเช่นอาจารย์ไปเจอคนที่แบบอยู่ในบ้านที่ผิดพลาดแทนที่จะรวยร้อยล้านกลับรวยแค่สิบล้านอะไรอย่างนี้เคยไหมฮะ
ครับ เคยฮะแล้วพอเราแก้ให้เนี่ยมันก็ขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพัน เร็วมาก
อืม แก้แค่เปลี่ยนที่อยู่หรือว่าปรับปรับปรุงในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเหรอฮะ
เอ่อมันมันขึ้นอยู่กับมันขึ้นอยู่กับความเข้าใจและศรัทธา
อือฮึ
อ่าถ้าถ้ามีพร้อมเนี่ย การแก้ไขเนี่ยเร็ว นะฮะภายในประมาณเอ่อ ก็ต้องดูนะฮะว่าว่าการแก้ไขเนี่ยมันเป็นการแก้ไขแบบชนิดที่เขาเรียกว่าอาศัยดาวดินหรืออาศัยดาวฟ้า ถ้าอาศัยดาวดินเนี่ยการแก้ไขถ้าถูกต้องเต็มที่มันต้องใช้เวลาประมาณ สามเดือนไปแล้ว
แล้วถ้าดาวฟ้า
ถ้าดาวฟ้านี่ณวินาทีนั้น
ดาวดินหมายถึงว่าบ้านบ้านปกติทั่วไปแต่ถ้าดาวฟ้านี่คือ
ครับ ก็คือการไปใช้พลังฟ้าอย่างเช่นณปัจจุบันที่เราแนะให้คนไปอยู่บน
คอนโดอ๋ออาจารย์เชื่อไหมครับว่า
คอนโด
ตั้งแต่อาจารย์แนะนำเรื่องของคอนโดมาเป็นระยะเวลา ปลายปีที่แล้วใช่ไหมฮะที่เริ่ม
คือคือวิชานี้เนี่ยเราเราใช้มานานแล้วนะ
อือฮึ
นะฮะใช้มามาประมาณสัก เจ็ดแปด ปีแล้ว
อือฮึ
แต่ว่าเราใช้น้อยเพราะว่าคนไม่เข้าใจแล้วก็เมื่อเมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วเนี่ยมันไม่ได้มีคอนโดเยอะขนาดนี้
อืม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 
ครับ